ค่ำคืนที่ยาวนาน มามีก็คอยเป็นห่วง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มามีก็คอยเป็นห่วงโชคอยู่นะ เพราะว่าโชคนอนนะคะ มามีก็คอยจับนะคะ คอยดูมามีเนาะนะคะ โชค แต่โชครู้สึกว่านะคะ จะนอนแล้วเนาะนะคะ แม่แม่ตอนนี้เวลาที่ตีสองนะคะ สามสิบห้าเนาะนะคะ แม่แม่แต่มามิก็ยังไม่นอนนะคะ คอยเฝ้านะคะ ลูกชายมามิกับอ่าแม่รักกำลังเฝ้านะคะ โชคดูอาการโชคอยู่เนาะนะคะ แม่แม่ยังไม่นอน มามิจะรังแกทำไมล่ะลูก จะรังแกทำไม มามิก็คอยนะคะ เช็คว่านะคะ โชคนั้นไหม น่าสงสารมามี น่าสงสารมามี คุณไม่รัก โชคไม่เป็นอะไรลูก โชคไม่เป็นไร โอ้ คนเอ้ยคนมา ตื่นมาสิ มามีวิธีปลุกลูก โอ้ อย่างนี้เลยเหรอลูก <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไร ให้ลูกนอนลูก โอ้ โชคตื่นก่อนลูก โชคตื่น โอ้ย คุณแม่ดู ดูมามีนะคะ ปลุกโชค ให้มากินนม บอกว่าลุกได้แล้วลูก ลุกได้แล้ว แม่เป็นห่วง <laughs> โชคบอกว่า อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกัน โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรลูก แม่ปลุกกินนม โชคบอกว่าเป็นอะไร ผมนอนยังกำลังฝันหวานเลย โอ้ โมโห โอ้ ดูท่าโมโห แม่ปลุกผมทำไม ผมเพิ่งหลับ ถ้ามามีปลุกลูกนะคะ สุดโหด สุดโหดนะคะแม่ โอ้ โอ้ เนาะนะคะแม่แม่ <laughs> แม่รักก็ไม่นอนอ๋อนะคะ เพราะว่านะคะเป็นห่วงโชค คอยประคบสมุนไพรให้โชค ทุกชั่วโมงเนาะนะคะแม่แม่ <laughs> แม่รักก็เพิ่งประคบนะ อ่า สมุนไพรให้โชคนอนหลับไปเมื่อสักครู่เนาะ เพราะว่านะคะ ประคบเสร็จแล้วก็นะคะ โชคก็ปล่อยลมออกมาก็นะคะ ได้นอนเป็นชั่วโมงเหมือนกันเนาะนะคะ แต่มามี <laughs> มาปลุก ถ้ามาปีปลุกโห ทำไมโหดจังเลยนะลูก อ๋อ ทั้งขำ <laughs> แล้วก็อดขำไม่ได้ มามีก็คงบอกว่า ตื่นได้แล้วลูก ครั้งแรกนะคะ เอามือสะกิดนะคะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ไปเลย ขยะ ไปหญ้า เพราะว่านะคะ เมื่อตอน ห้าโมงเนาะนะคะ แม่ๆฝนตกลมแรง บ้านมามีก็เลยเปียกนะคะ เปียกหมดเลยนะคะ แม่ๆเปียกไม่แห้งแม้แต่ตรงเดียวเลย เพราะว่าลมแรงนะคะ ฝนเลย เลยเปียก มามีเลยไม่กล้านอน แต่โชคก็นอนตรงที่นะคะ ผ้าปู มานี้จะไม่กล้าล้มตัวลงนอน ถ้าพื้นดินเย็น ช้างใหญ่จะกลัวเนาะนะคะ แม่ๆ ถ้าร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงสมบูรณ์เท่าไหร่ เขาก็ถ้านอนลงไปนะคะ พื้นเย็นอย่างนี้เนาะนะคะ คุณแม่อาจจะเป็นตะคริว อาจจะนอนติด การเฝ้ากลางคืนเนาะนะคะ ถ้าช้างป่วยมันเหมือนยาวนานมาก เหมือนแม่รักเนาะนะคะ แม่รักก็นะคะ ตั้งแต่ลงไลฟ์เนาะ แม่รักก็ยังไม่ได้งีบสักงีบเลย นั่งเฝ้าดูโชคว่านะคะ เขาจะมีอาการยังไง ห่วงเนาะนะคะ แม่ๆ เพราะว่าเขาพูดไม่รู้เรื่อง เขาพูดไม่ได้บอกไม่ได้ เขาก็ร้องไม่ได้ เนาะ แม่รักขอหัวเราะเอากำลังใจดีกว่าเนาะนะคะ แม่ๆ มันก็โอ้ สุดจริงๆ ขอให้โชคแข็งแรงเร็วๆโชคเห็นอึมามีจะกล้าเดินผ่านไหม จะไปทางไหน โอ้ <laughs> หาทางเดินผ่านจนได้ แม่รักก็คอยก่อไฟไว้ให้โชคเนาะ เพราะว่านะคะจะได้ความอบอุ่นจากไฟ ใช่ไหมโชค อืม มามีตีทำไมล่ะลูก บางครั้งแม่รักเห็นเชือกที่ผูกคอกช้าง โชคก็ตกใจเหมือนกันว่าอะไรแดงๆ เดี๋ยวแม่รักนะคะ จะขออนุญาตไปสะบัดผ้าให้โชคก่อน เพราะว่านะคะ ไปด้วยดิน นอนต่อไหมลูก นอนต่อไหม โชคนอนต่อไหมเอ่ย มามีนอนไหมลูก จะตีสามแล้วนะ มันเป็นเวลากลางคืนมันจะเหมือนยาวมา ยาวนานมากเนาะนะคะแม่ๆ ถ้าเกิดอะไรกับน้องช้างไม่สบาย มันก็เหมือน ยาวนานมาก เดิน เวลาก็เดินช้าเนาะนะคะแม่ๆ ถ้าเวลาเขาสบายดี ก็เหมือนเดินเร็วมาก เวลา ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าแม่รักนอนกับโชคนะคะ นอนกับมามิ ตั้งแต่แม่รักมีนะคะ มามิมาไม่เคยได้นอน ในห้อง ไม่เคยได้นอนแบบ โอ้ย ที่นอนเหมือนคนอื่นเขาเลย มามีนะคะ โชคนอนยังไงแม่รักก็นอนอย่างนั้นนะคะ แต่ก็นะคะดีที่มีเตียงนอน แป๊บหนึ่งนะลูก แป๊บหนึ่ง นอนต่อหรือจะทำยังไง สะบัดให้แล้วลูก จะไปหามามีใช่ไหม หามามีหรือจะไปหายาย มาหายายใช่ไหม อืม คนเก่ง สู้ๆนะครับ คนเก่ง หูเย็นไหม <laughs> มามีกลับมาหวัดดี เอาอะไรล่ะลูก เอาอะไร เอาอะไรเอ่ย เดี๋ยวยายเอาให้ครับ เดี๋ยวแม่ให้แล้วลูก เดี๋ยวแม่ให้ เดี๋ยวแม่ให้ โชคกินไหมครับผม โชคจะกินไหมครับ มามี ทุกคนเขานอน กลับมากินอาหารรอบดึก รอบมิดไนท์ใช่ไหมลูก โชคกินไหมครับ โชคกินหน่อยครับผม โชคนะคะ ก็พยายามก่อไฟให้ตลอด แม่รักจะนอนไม่ได้เลย ถ้า แม่รักเป็นห่วง ไม่กล้าแม้แต่หลับตา อย่างมามีเนาะนะคะ แม่แม่ <laughs> กินได้นะคะ เป็นกลางคืนที่ยาวนานมากเนาะนะคะ แม่แม่ ถ้านะคะ ช้างไม่สบาย ก็เหมือนคนเราเนาะนะคะ ถ้าลูกเราไม่สบาย เราก็จะนอนไม่หลับนะคะ เป็นห่วง คอยนะคะ ระวัง คอยดูแล คอยจับว่านะคะ ตัวเขาเย็นไหม ร้อนไหม อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แม่ๆ แต่ถ้าช้างนะคะ เราก็ต้องจับตัวเขาดูว่านะคะ ตัวเขาเย็นไหม ถ้าเย็นมากก็คือเขาไข้ขึ้นสูงนะคะ ถ้าเย็นน้อยนะคะ พออุ่นๆ ก็เหมือนเขาไข้ไม่แรง แต่โชคนะคะ คุณแม่ เขาอยู่กับไฟ มันก็ตัวอุ่นตลอด แต่ไม่รู้ว่านะคะ เขาไข้ขนาดไหนเนาะนะคะ แม่ๆ ก็อาจจะเป็นนะคะ ไข้ขึ้นสูงนะ แต่เขาก็บอกไม่ได้ โชคไม่งอแงนะคะ แม่ๆ ไม่ร้อง แต่ก็ทึ่ง ทึ่งการปลุกมามีนะคะ กินนม ปลุกโชคกินนม แม่รักไม่อยากได้เนาะนะคะ คุณแม่ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้นะคะ อยากให้โชคแข็งแรงนะคะ ตั้งแต่โชคมาเกิดมาเนาะนะคะ คุณแม่ไม่สบายบ่อยมาก ก็อยู่เฉยๆเขาก็ไม่กินอาหาร พ่อดาวจนบอกว่านะคะ จะพาไปแสดงไม่แล้วเนาะนะคะ คุณแม่เขากลัว ไม่มั่นใจ พ่อดาวบอกว่าไม่มั่นใจนะคะ ถ้าโชคพาไปเนาะนะคะ เพราะว่านะคะ มีช้างเด็กด้วย มีช้างใหญ่ด้วยเนาะนะคะ แม่ๆ เขากลัว เขากลัวทุกอย่างตอนนี้นะคะ ยิ่งโชคมาไม่สบาย เขายิ่งกลัวหนัก เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องอะไร เพราะว่าโชคเนาะนะคะ ไม่กินอึแม่ ภูมิต้านทานก็จะมีแค่ครึ่งเดียว ก็กินนม ถ้าเขากินอึแม่ด้วย ภูมิต้านทานจะเยอะขึ้น แต่โชคของเรา ไม่เอาอะไรเลย เขากินตามที่เขาอยากกินเนาะนะคะ แม่ๆ เราก็บังคับเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นช้าง แม่รักเคยนะคะ เอาอึมามีนะคะ มาผสมกล้วยนะคะ มาผสมหัวอาหารให้เขากินนะคะ พยายามป้อนนะคะ พอเขาจับได้มีอึมามีเขาก็จะไม่จับ มันก็ยาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้มามีกับโชคด้วยนะคะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ